สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆมาค่ะ วันนี้แม่นมทำอะไรมาดูกันค่ะ สีสันเผ็ดเผ็ดจัดจ้านเลยนะคะ มาเลยจ้า เอาไปทำอะไรทำอะไรทำไมเยอะแยะอยู่คนเดียวไปติดตามกันฟังเลยค่ะ ไปค่ะ ต่อไป แกงอะไรรู้ไหม แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองกับไก่นะคะนี่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มจ้าหน่อไม้ส้มทางเหนือเด้อ อันนี้คือหน่อไม้ส้มนะถุงละ10 บาทนะนี่เลย ซื้อมา2 ถุงนะคะเนี่ยนะซื้อมา2 ถุงนะคะนี่เลย ไก่1 ตัวนะคะ ไก่แช่แข็งไว้1 ตัวนะคะ <laughs> 1 ตัวตัวน้อยๆเนาะประมาณนี้นะนี่นะแข็งป๊อกๆนะมาแล้วจะแกงหน่อส้มใส่ไก่ไม่ดองนะเจ้าเอ้ย แกง <laughs> ไก่ใส่หน่อไม้ดองอ่ะ พริกกระเทียมเครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้นะคะนี่เลยมีแค่นี้นะตะไคร้ อันนั้นก็ขมิ้นนะไปเราไปตำกันเถอะ เราจัดการกันเถอะ จัดการนะคะ ข้างในก็ใส่ขมิ้นนะเดี๋ยวเราจะตำขมิ้นนะคะนี่ค่ะ ขมิ้นกับเกลือลงไปก่อนนะคะขมิ้นกับเกลือลงไปแล้วนะคะ ขมิ้นกับเกลือ กระเทียมลงไปนะคะ พริกลงไปพริกก็เยอะๆพริกไก่มันคาวเนาะไก่เนาะ ตะไคร้ค่ะกะปิน้อยหนึ่งเนาะ แกงข้าวๆขมิ้นก็ตะไคร้อย่าลืมนะคะตะไคร้ด้วยนะตะไคร้หัวหนึ่งนะ แล้วก็เราจะไปตอนคั่วไก่ตอน ไปไอ้ผัดน้ำพริกเนาะ เราจะ มีตะไคร้ใส่อีกสัก2 หัวเนาะ ตอนผัดเอาน้ำมันเขาออกมาเนาะประมาณนี้นะคะ เลย โขลกค่ะ ใส่กะปินะใส่กะปิ ง่ายๆ ขมิ้น ตะไคร้หอมแดงหอมขาวหอมแดงใส่เยอะๆนะ มันคาวเนาะคาว ไก่นั่นแหละ ยุงก็เยอะ ตอนเย็นนะยุงเยอะ กินข้าวแล้วไม่เอาให้กินแล้วนะมาทำไมอีกอะ นู่นเสียงใครไม่รู้อยู่ข้างในนู่น อยู่ในโซฟาเลยเสียงดัง ป้าออนไปไหนมาไม่รู้ติดใจน้ำทะเลขึ้น ดีใจกับป้าออนด้วยเด้อป้าออนผ่านแล้วนะคะ กินส้มตำแล้วตั้งแต่ช่วงสะพานเข้า แบบเนี้ยไปจอดไว้ก่อนเนาะ ป้าอ้อยป้าอ้อยแม่อ้อยผ่านหรือยังเนาะแม่อ้อยสอนพินไปไหนไป เปลี่ยนกันไปนะสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แกง ของคาวเราต้องใส่ขมิ้นเยอะๆหอมมันหอมเครื่องแกงแล้วค่ะทีนี้ ใส่หอมบัวนะ แกงก็คือหอมบัวคนเท่าบะเกาเรียกหอมโป่ หอมบัวหอมโบ ให้มันนัวนะเนี่ยถ้าไม่ใส่มันไม่นัวเด้อ หอมโบ สามหัว ให้น้ำเข้มข้น มันก็เหมือนซุปไก่เลยเด้อ ประมาณนะ นี่เลยใส่ไปเลย เดี๋ยวเราก็เตรียมพริก โขลกสำเร็จแล้วเราก็ไปชำแหละ ไปจัดการไก่นะคะ เดี๋ยวเราเอาแช่น้ำไปก่อนเนาะใจเย็นๆนะคะแล้วก็ อะไรเนาะ หน่อส้มนะหน่อไม้ดอง ตามตอนต่อไปนะคะ โขลกให้มันเป็นธรรมชาติของมัน แหลกนะเราไปผัด ไม่ต้องใส่น้ำมันนะบ้านนี้ไม่เอาน้ำมันนะคะบ้านนี้ไม่มีน้ำมันบ้านนี้ไม่เล่นน้ำมันนะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปนะคะไปชำแหละแกงหน่อไม้ส้มตอนเนี้ยไปซื้อ อะไรเขาเรียกอะไรซื้อหน่อส้มมาหน่อส้มหน่อไม้ดองมาเพิ่มเด้อเพิ่งไปจ่ายตลาดมาค่ะมาเพิ่มไก่ ตัวเมื่อกี้นั่นนะ พริกน่าจะไม่พอนะเพราะเราจะใส่บาตรด้วยนะทำกับข้าวใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยวโขลกพริก ก่อนเนาะ หาพริกก่อน นี่ก็ซื้อมา พรุ่งนี้จะมีใครมากินไม่มีใครมากินก็ไม่ว่าเด้อ ไปดูก่อน เก็บตรงนี้ก่อน อุ้ยพระช่วยเขาว่าพกปังกระดางเจ้า คนเหนือเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าพกปังกระดางคืออะไร อันนี้หมวดหมู่ของเขา ตลาดบ้านๆทุกท่านค่ะ ตลาดบ้านๆค่ะ พริกนี่ซื้อมาเพิ่มเพราะว่าจะใส่เยอะ คือผักไม่ต้องเยอะ ผักในตู้เย็นมีมั่งละอันนี้ใส่บาตรพรุ่งนี้เป็นนมเป็นอะไร หน่อไม้อันนี้หน่อไม้โอ ซื้อเกลือมาด้วยอันนี้หน่อไม้โอถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาทพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้มันแกล้งกรอบๆเนาะ ก็ซื้อมาแต่เผื่อไว้เนาะ เผื่อว่ามีใครมาลูกหลานมาไม่รู้ ไม่มีใครก็กินคนเดียวจบ อันนี้เมื่อวานนี้นะ อันนี้เมื่อวานนี้2 ถุง จะซื้อมาเพิ่มอีก เยอะแยะมะเขือมะเขือที่เรากินนะคะมะเขือใหญ่ซื้อมาอีกแล้ว นี่ก็ มะเขือสอง มะเขือสองนี่ใส่ด้วย อันนี้ใส่ ประเภทนี้อันนี้มะเขือ ซื้อมาไหนก็ได้เด้อ ไม่เผื่อไว้ตรงนี้ซื้อมา เดี๋ยวก็ซื้อมาเฉยๆอันนี้กับข้าว ใส่เจ้าที่เจ้าแดนอันนี้อีก ทั้งหมดกี่ที่ไม่รู้เตรียมไว้นะพรุ่งนี้ใส่บาตรด้วยเนาะ ใส่บาตรด้วยนะคะ พริก อันนี้เมี่ยงนะเมี่ยงคนเหนือเขาต้องมี ตำมี แค่นี้อันนี้ก็ยำ แค่นี้ จบ แค่นี้ เราไปตำพริกแล้วก็ ตอนนี้ต้มน้ำไปก่อนเด้อเราไม่มีน้ำมันเด้อบอกตรงๆ สูตรนี้บอกมีน้ำมันเด้อไปล้าง ไอ้หน่อไม้ก่อนทุกอย่าง10 บาท10 บาทแล้วก็มาล้างเนาะทุกท่านค่ะ เตรียมตัวล้างค่ะแกะค่ะ ไปตลาดนะเด้อ3 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าจะเสร็จมืดค่ำเลยนะ ไม่ได้เข้าห้องใครเลยพี่น้องอันนี้เรื่องจริง มุดไปหลังบ้านแต่ตอนเช้าก่อนจะไปตลาดอะไปหาน้องๆอยู่เด้อ ทีนี้ใส่กาใส่บาตรนะ ใส่บาตร คุณพ่อคุณแม่นะ ของบรรพบุรุษนะอันเนี้ย40 บาท30ว่า40 3 ถุงเอง3 ถุงอันนี้เนาะโอ้เดี๋ยวเราไปเพิ่มทีหลังเนี่ยอันนี้ไม่ต้องล้างนะอันนี้ไม่ต้องล้างอันนี้ไม่ต้องล้างนะคะเนี่ยอันนี้เข้ามาในตัวเขาแล้วอันนี้ต้องล้าง ป่ะเราไปสับไก่ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งหมูด้วยพี่น้องมา สับหมูค่ะ ร้อยน้ำเดือดเดือดเราไม่ใช้น้ำมันนะสูตรนี้ไม่มีน้ำมันเดี๋ยวไปดูเด้อว่าเราไม่ใช้น้ำมันเราจะรวนยังไงไปดูนะคะ ใส่บาตรด้วยนะ อันนี้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งหมู ใส่ปนเปกันไปนะใส่กระดูกด้วยนะ หม้อใหญ่บอกว่าหม้อใหญ่ไปแล้ว มีตั้งแต่เอาไปให้น้องเจียไม่ได้ใช้เลยขี้สนิมขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้น้องเขาเข้าด้ามให้เรียบร้อยนะ ให้500ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว นานแล้วแหละ พริกก็โขกไปแล้วเอาพริกมาเติมอีกเมื่อกี้เสียงดังปุ๊บปุ๊บเอาพริกมาเติมแล้วพี่น้อง ไปนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าไก่เราอะ ไปดูไก่เราที่ไหนเนาะ นี่ไก่ที่ไหนแล้วเรา ที่ซื้อมานะพี่น้องโอเค โอเค เดี๋ยวพอดีแซ่ ได้ไหมสับได้ไหมลืมเอาออกมาพี่น้องเอ้ย ลืมเอาออกมาจะได้ไหมเนาะเอาได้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  เดี๋ยวเราจะใส่ ตรงนี้เราจะใส่ โอเค ได้ โอ้ยิ่งง่าย ยิ่งง่ายเลย ล้าง เขียงนี้ไม่เคยได้ใช้นะส่วนมากจะใช้เขียงอันเล็กๆก็เลยดูเอา ดุ้มใหญ่ๆอุ้ย ล้างสะอาด เอาเล็บออก ไม่ใช่เราตัด ดูไก่เนาะ ไก่ของเรามันจะโอเคไหมดูไก่แป๊บนึงเด้อ ดูพริกเดี๋ยวน้ำใส่พริกแล้วก็เอาลงตรงนี้เราไม่ใส่น้ำมันไปดูวิธีที่เราไม่ใส่น้ำมันนะทุกท่านค่ะ ไม่ใช้น้ำมันเนาะ เดี๋ยวเราเอาพริกโรย มันจะเผ็ดหรือเปล่า โอเค พริกก่อน พริกอย่างเยอะเครื่องเทศหมดเลยเนี่ย โอเคนะ น้ำรอให้มันเดือดแล้วก็ใส่ วิธีง่ายๆนะทุกท่านค่ะวิธีง่ายๆเด้อ เราก็ลวนเอาแหละไม่มีน้ำมันไม่ใช้น้ำมันนะขออนุญาตนะ บ้านแอดบอกใช้น้ำมันเด้อนี่มันไม่ยากทำอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลย ง่ายๆนี่เห็นไหม ทำอย่างนี้ น้ำทำในครกก็ล้างไปในตัวเลยนี่ลวนจนหดอะแหละจนเนื้อหมูเนื้อไก่หดอะแหละเหมือนกันทำเนื้อไก่เนื้อหมูทำเหมือนกันเลย แอร์ก็จะเอาตัวนี้เอากระมังนี่แหละตั้ง นี่เลยแค่นี้ นี่เห็นไหมขมิ้นอะไรก็เรียบร้อยแต่ถ้าเราทำ ห่อหมกก็ทำอย่างนี้แหละแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่ ใบตะไคร้ใส่เอ๊ะอะไรนะ มะกรูดเนาะประมาณนี้ นี่แหละทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆได้ใจความ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ตรงนี้เลย ง่ายไหมง่ายไหมสูตรเนี้ย ใครที่ไม่กินน้ำมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอะทำอย่างนี้เด้อ ทำอย่างนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเถอะ เอามาแทนตรงนี้นะคะทุกท่านนี่เลย ก็ทำอย่างนี้เลย เดือดละแล้วเขาก็เดือดละเร็วมาก เร็วมากเร็วมากมากเลย เราก็จะรวนไปนะรวนจนหมูได้ที่จนหอม เขาก็จะสั่นๆเดือดๆนะหม้อเขาบาง ตะไคร้ ที่เราแบ่งไว้เนาะ ให้เขาหดตัวก่อนนะคะ ให้เขาหดตัวก่อน เยอะ สมุนไพรเราก็ใส่ไปเยอะแล้วเนาะประมาณนี้ ไปค่ะ นี่ทำไม พี่น้องๆเราเหงาเหงาเลย คนต่างเงียบไปในเทศกาลปีใหม่เนาะได้ยินก็ ใช้ที่เขาก็ แล้วก็อะไรนะ เขาก็จะขาวขาวน้ำเขาจะ หอม หอมตะไคร้แล้วใส่เยอะๆคือเรามีนะไม่รู้ไปไหนแล้วทีนี้ น่าจะอยู่หลังบ้านนู้น อยู่ในครัวอีกครัวนึง แล้วก็เอาน้ำในคลุกหยอดลงไป ความร้อนเขาก็จะระอุขึ้นมา ราดไป หม้อไปเลย เราไม่กินน้ำมันต้องทำอย่างนี้ทุกคน เกลือก็ใส่ละเรียบร้อยเกลือก็ลงไปเรียบร้อยละ ปิดฝาไว้ก่อนลงน้ำหนักไว้ก่อน ให้มันเดือดได้ที่นะเขาก็ยังไม่เดือดไป ล้างหน่อไม้ดอง หม้อกำลังเดือดปุดๆแล้ว ไฟเดือดไปนะ นี่แหละเขาก็ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาน้ำเติมนะ เอาน้ำเติมไปเลย น้ำเติมลงไปเลย เยอะๆเลยเลย เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่เลยแล้วเราก็ไม่ต้องรอช้านะ อันไม่ต้องรอเดือดใส่ไปเลยค่ะหน่อไม้ดองอันนี้มันไม่สุกอยู่แล้วเอ้ยมันดิบอยู่แล้วเนาะ มันเพียงแต่ดองอะนะนู่นนะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่เลย ตายแล้วทีนี้ฝาไม่มีอะสิ ฝามันใหญ่กว่าเก่าหม้อใหญ่กว่าเก่าเราก็ลืมไปนะเดี๋ยวมันมีฝาอีกแป๊บนึง ให้เขาเดือดเดือดไปก่อนนะนี่เลย รอได้ที่ อันนี้ไหวไหม ไม่ไหวอีกอันหนึ่งนะ อันหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึง เป็นฝาหม้อใหญ่นี่แหละฝาชุดใหญ่นี่แหละบ้าน ทำอะไรก็ออกแบบสไตล์บ้านๆไม่ผิด นั่นไงพอดีเลยเยอะๆเลย เดือดไปค่ะ อันนี้หน่อไม้โอเด้อพี่น้องอันหน่อไม้โอเนี่ยไม่ต้องล้างเด้อ ไม่ต้องล้างนะให้ดูนะไม่ต้องล้างนะคะ ใครอยากกินมากินเด้อมีแต่ลำพูนแค่นี้แหละที่อื่นก็ทำเพราะมันจะเหม็นนะอันนี้กินแล้วกรอบๆมันจะเป็นหน่อไม้ มันสุกแล้วนะ มันจะเป็นหน่อไม้ลวกหน่อไม้ป่า กรอบๆต้นเล็กๆเล็กๆที่เขามาทำบ้าน ลำเล็กๆอ่ะยาวๆอ่ะองทนอ่ะ อร่อย100นะ เราได้100พอดีเนี่ยเราจะใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วยแกงให้มันจุๆไปเลย แกงให้มันจุๆไปเลยนะ แกงแบบจุใจไปเลย ใส่บาตรหาญาติกาวงศา เนาะ แค่นี้แหละ ใส่ถุงก่อน ชอบกินนะเนี่ย วันนี้หยุดกินยาพี่น้อง จะกินยาหมดสักขนาดมันไปตีกันหรือเปล่าปวดนิ้วมือค่ะ3 ขนาดด้วยซ้ำ อร่อย เราไปดูหม้อ หันไปดูหม้อแกง แกงไม่เดือดนะคะ นี่เรายังไม่ใส่นะ เราจะไปใส่บาตรเนี่ย วันที่1วันขึ้นต้นปีใหม่ เย็นเย็น หม้อแกงกำลังจะเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ รอไปก่อนนะมาค่ะเดือดแล้วค่ะแกงเราเดือดแล้วนะคะทุกท่าน แกงหน่อไม้ดองแล้วก็เดือดแล้วนะคะนี่ เผ็ดค่ะทุกท่านเผ็ด ไปค่ะแล้วเราอุ้ยตัดช่วย แป๊บนึงเลย นี่เราก็เอาหน่อโอลงนะคะหน่อโอก็คือหน่อที่ เขาต้มสุกมาแล้วเนาะ พรุ่งนี้ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรวันขึ้นต้นปีใหม่นะ นี่ วันนี้ไม่ได้เข้าห้องใครเลยมัวแต่ไปทำนี่แหละ อุ้ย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 เนาะ เห็นไหมเขาจะเหลืองอ้อยเพราะขมิ้นนะแกงอย่างนี้ต้องใส่ขมิ้นเยอะๆนะ นี่เลย แล้วก็ปิดไปเหมือนเดิม ปิดไปเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวรอมันเดือดก็พอดีเลยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ชูรสเลยใส่เลยไหม ใส่ผู้ใหญ่ชูไปเลยดีกว่าเสร็จแล้วก็จะได้สุกเลยนะพี่น้อง อร่อยค่ะอร่อย ใส่ผู้ใหญ่ชูไปนิดหนึ่งเนาะ ผู้ใหญ่ชูไม่ตกงานค่ะน้องอ้ำ ใส่ผู้ใหญ่ชูไปนิดหนึ่ง ไปแล้วนะ ใส่ผงนัว มีผงนัว ใส่ผงนัวค่ะ แกงเยอะเนาะ ใส่แค่นี้ผงนัว รอให้เขาเดือด รอให้เขาเดือดแล้วก็สุกเลยนะ เราให้มันเป็นสีเหมือนกันเลยนะ หน่อไม้จะเป็นสีเดียวกันเลยพวกเนี้ยตักใส่ถุงแล้วก็ แต่เขาใส่ใบแมงลักนะแต่แม่นมใส่อะไรรู้ไหม แม่นมจะใส่ แต่ใบโหระพาไม่มีนะคะใส่ใบแมงลักไม่มีนะคะ แม่นมจะใส่โหระพาใบกะเพราดำนะนี่เลยตัดกลิ่นคาวอะไรได้นะ ค่ะแม่นมก็ประยุกต์ออกมาค่ะคือเดือดเดือดจะสุกแล้วค่ะ ลูกโดดค่ะทุกท่านค่ะ อย่าลืมลูกโดดนะคะลูกโดดใส่ไปแล้วค่ะ รอสักพักลูกโดด ถ้าลูกโดดโอเคก็โอเคแล้วนะ เราไม่ใส่ไอ้ ผักชีนะคะทุกท่านค่ะจะไม่มีผักชีนะคะแกงนี้เราจะไม่ใส่ผักชี แต่ถ้าใครมีก็ใส่ก็ได้แต่แอดมิกแต่ต้นหอมนะคะ ไปตลาดลืมค่ะ ก็ใส่ใบ อันนั้นก็จบแล้ว ลงตัวพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเห็นไหมน้ำนัวนัว ลงตัว ใส่ปลาร้าอีกนิดก็ได้เนาะ ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้านิดหนึ่ง ใส่ปลาร้า จบอีกนิดหนึ่ง จริงเผ็ดเราพอดีแล้วนะแต่เราไปใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรไปใส่บาตรพรุ่งนี้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ ใบกะเพราเสร็จนะคะ ใส่ใบกะเพรานี่เลยค่ะด้านนี้เลย ลองทำดูนะคะ กะเพรายังไงก็ได้ใครชอบแบบไหนก็ได้ถ้าไม่มีก็ใส่ใบบังลักก็ได้อะไรก็ได้นะแต่บ้านแอดก็จะส่วนมากจะกินอะไรเนาะเขาเรียก ใบโหระพาเนาะใบโหระพามันจะเป็นเขาเรียกอะไรอายุเป็นยาอายุวนะ ได้อายุยืนประมาณเนี้ยเนาะแล้วเขาก็เสร็จนะคะนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ให้ ใบกะเพราดำนะไม่ให้ใบกะเพราดำแล้วก็จุ่มไปข้างในข้างในเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ แล้วก็หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้เด้อ เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อสุกแล้วค่ะมาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้ดองนะคะมาค่ะกินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันเด้อแม่นมไปก่อนนะคะสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ร่ำรวยทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรภาพร่ำรวยบุญกุศลร่ำรวยเงินเงินทองทองไหลมาเทมานะคะ ตลอดไปและตลอดปีค่ะเฮงๆปังๆเป็นมหาเศรษฐีข้ามวันเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ